เซียนเอกกระป๋องสมุนไพรไล่ยุงอันเก่ามันเล็กไป ควันก็ไม่เยอะ ใช้ได้ไม่นานเลย ทำอันใหม่ให้หน่อย
ได้เลยเซียนมิ้นงั้นต้องนี่เลยรุ่นอัปเกรดกระป๋องใหญ่ขึ้นใส่สมุนไพรได้เยอะขึ้นและรอบนี้นะเพิ่มสมุนไพรไปอีกหนึ่งตัวกันยุงชะงัดนักแล นี่เลยครับเพื่อนๆรอบนี้นะเซียนเอกจะใช้นี่เลยกระป๋องใบใหญ่ขึ้นนะครับจากรอบที่แล้วนะใช้กระป๋องใบเล็กนะใช้งานได้ค่อนข้างนะครับไม่นานมากนะแล้วปริมาณของควันมีค่อนข้างน้อยนะครับมาเลยครับนี่รอบนี้นะ รอบนี้เรามาเล่นอันใหญ่กันเลยและสมุนไพรรอบนี้ใช้ทั้งหมดสี่ตัวนี่เลย อ่าเพิ่มขึ้นมาเป็นใบสาบเสือนะกันยุงโคตรดีนี่เลยครับอ่าใบมะกรูดหรือจะเป็นผิวมะกรูดก็ได้นะครับนี่ตัวนี้มีน้ำมันหอมระเหยอย่างดีแล้วก็นี่เลยครับใบตะไคร้หาได้ในสวนอยู่แล้วนะครับมีโคตรเยอะนะปลูกไว้แล้วก็นี่ครับกาบมะพร้าวหั่นฝอยนะเอาไว้เป็นเชื้อไฟนะครับเรามาเริ่มที่ตัวกระป๋องกันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะอัปเกรดนะให้ควันมันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในถังนะครับเพิ่มออกซิเจนเข้าไปก็คือเจาะรูนะเราต้องเจาะรูรอบๆนะครับวันนี้นะเซียนเอกก็มีนี่เลยนะเป็นสว่านมาซารุครับนี่ตัวนี้นะอยู่ในสวนแบบนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านี่ตัวนี้ นะครับนี่นะมีแบตเตอรี่มาให้สองก้อนแบบนี้ใส่เข้าไปเลยโชว์เข้าให้ นี่นี่โคตรแรงนะ นี่ครับมาพร้อมกับกล่องสวยๆแบบนี้นะครับใส่ดอกสว่านเอาไว้สำหรับเจาะนะนี่ วับเข้าให้ นี่ ถ้าเพื่อนไม่มีสว่านนะจะใช้ตะปูก็ได้นะครับวันนี้เซียนเอกจะใช้สว่านนะเจาะไปเลยนะมาดูใกล้ๆมาเจาะไปเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะเจาะไปเลย นี่เจาะไปเลยนะ นี่เจาะไปเลย นี่เจาะไปเลย นี่ ถ้ามีสว่านนะมันก็จะเจาะง่ายแบบนี้เลยนะครับนี่เราเจาะไปเลยเจาะให้รอบนะเพื่อให้อากาศนะครับที่เป็นออกซิเจนนะครับอ่ามันช่วยเมื่ออากาศเยอะออกซิเจนเยอะมันช่วยให้ ควันเยอะนะครับอ่าเชื้อไฟของเราจะติดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับนี่อันนี้เป็นรุ่นอัปเกรดของเรานะ นี่เจาะไปเลยนะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวตรงนี้เราจะตัดขึ้นมานะครับเอาไว้สำหรับจุดไฟเพราะนั้นเราจะเจาะแค่นี้ นี่สองรูด้านหน้า นี่เห็นไหมแล้วพอเรามีอุปกรณ์นะครับมีสว่านแบบนี้นะเป็นมาสรุด้วยนะเครื่องดีเครื่องแรงนะครับใช้งานเจาะรูโคตรง่ายเลยนะครับนี่เห็นปะ โคตรดี นี่ พอเสร็จดังนี้แล้วนะครับเราก็จะมาเจาะตรงนี้ใช้มีดก็ได้นะนี่ เราจะมาเจาะขึ้นไปอย่างนี้ นี่เห็นไหมเจาะขึ้นไปอย่างนี้เอาไว้จุดไฟ นี่ครับเจาะเลย เจาะไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็เจาะนี่ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ นี่นี่มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะเป็นเหมือนเตานะครับนี่ พอเสร็จแล้วทำยังไงนี่เลยวันรอบนี้นะครับเราก็ใช้กาบมะพร้าวหั่นฝอยนะเป็นเชื้อเพลิงเชื้อฟืนอีกนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะ นี่ ใส่ลงไปเลยนะตากล้อง นี่ใส่ลงไปเลยนะ พอประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็นี่ครับใบตะไคร้นะ เราอยากใส่เยอะใส่น้อยก็ได้นะอ่าใบตะไคร้นะครับใส่ไปเลยเราใส่หมดนี่แหละเพราะว่าที่สวนเรามันเยอะนะครับใส่ไปเลยนะ ยัดลงไปเลยปั๊บ นี่ ลงไปอย่างนี้ไม่ต้องหั่นนะเพราะยังไงเราใช้หลักการนะครับไฟติดที่กาบมะพร้าวแล้วไอร้อนจะขึ้นด้านบนนะครับไม่ต้องหั่นนะนี่แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี่ระวังหนามหน่อยฉีกเอานะ จริงถ้าใครมีเวลาสับก็ใส่ข้างก้านก็ได้นะ มันมีน้ำมันหอมระเหยนะครับที่ยุงไม่ชอบนะตัวนี้นะครับอ่ายุงบางชนิดไม่ชอบนะต้องบอกว่าเป็นบางชนิดนะครับเราจึงต้องใช้สมุนไพรหลายๆชนิดมารวมกันนะอ่า อย่างยุงบางชนิดมันก็ชอบนะใบมะกรูดอะไรเงี้ยพวกผิวมะกรูดนี่ก็ใช้ได้นะเราเอาแต่ผิวนี่อย่างนี้เลยนี่ครับหั่นแบบนี้เลยนี่เอาแต่ผิวมันนะเพราะผิวเนี่ยอ่ามันมีน้ำมันหอมระเหยอย่างดีเลยนะ นี่นี่ อย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนว่ามันจะเป็นเอ่อ เปียกหรือยังไงนะอันนี้เราแบบดิบๆเลยนะเห็นไหมอย่างนี้เลย เป็นไง แจ๋วป่ะพี่เจมิน
แจ๋ว
นี่ ใส่ไปงี้เลย นี่เนี่ยเห็นน้ำมันหอมระเหยไหมเนี่ยเห็นไหม อ่ะเอาแค่พอประมาณนะอันนี้ทำทดสอบให้ดูนะครับทำทดสอบให้ดูนี่จากนั้นนี่ไฟสับเสือนะเอาขึ้นมาไฟสับเสือนี่ก็ช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดีนะครับ หักเอาทั้งกิ่งทั้งก้านได้เลยนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นะเอาทั้งทั้งกิ่งทั้งก้านได้เลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปยัดลงไป ยัดลงไป ยัดลงไปนะ ยัดลงไปนี่ ยัดลงไปนี่ ยัดลงไปเงี้ยนี่ครับเพื่อนๆเมื่อได้แบบนี้แล้วนะเดี๋ยวเซียนเอกก็จะเจาะรูข้างบนนะครับเจาะรูข้างบนด้วยนะครับเพื่อให้ควันมันลอยระเหยขึ้นด้านบนนะนี่เจาะเลยครับตรงกลางเลย นี่ไงเจาะเลย เเจาะไปเรื่อยๆเลยทุกคน ไม่ต้องซีเรียสเลยนะอันนี้เจาะได้เลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราจุดนะความร้อน มันจะลอยขึ้นบนนะ ขึ้นมาทางปากทางฝานี่เอง นี่เลย เจาะได้เลยนะเจาะไปให้รูเยอะๆแต่ที่เราต้องปิดฝานี่คือการสมุนไพรนะมัน ดีดออก เนี่ยสุดยอดป่ะอย่างนี้อีกหน่อย มันก็จะได้เป็นนี่รูลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นป่ะดูดิโอ้โหแต่ก็ต้องระวังนะโคตรจะคมนะนี่ได้แบบนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเซียนเอกจะขออนุญาตนะกระป๋องมันจะร้อนมากทุกคนเราต้องทำหูหิ้วให้เขานะ หูหิ้วก็ตัดลวดมาในลักษณะแบบนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับนี่ นี่ก็จะเป็นหูหิ้วนะ จากนั้นนะเรางอนี่งอข้างเข้า ปึ๊บอย่างนี้นะครับ นี่งอข้างเข้าลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ เกี่ยวก็ได้จะเจาะรูก็ได้เห็นไหมดูให้มันตรงกัน นี่อ่ะเจาะรูใหม่นะครับเพื่อความ ง่ายนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะเล็งเอาฝั่งทางนี้เราจะเจาะฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้คู่กันอ่ะ เอานะ เจาะเลยมาฝั่งนี้ต่อ นี่เจาะเลยอันนี้เป็นที่หิ้วเฉยๆนะนี่ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับปุ๊บนะหนึ่งอัน หนึ่งข้างก่อนนะนี่ก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งข้างนี่ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะเป็นไงเพราะว่าเวลาที่เราจุดไฟแล้วเนี่ยความร้อนมันจะค่อนข้างร้อนสูงนะครับกระป๋องเนี่ยโดนไม่ได้เลยนี่ครับเพื่อนๆเมื่อได้ในลักษณะแบบนี้แล้วเราจุดไฟนะครับที่ตรงนี้ได้เลยนะนี่จุดให้ดูทำเซจะจุดให้ดูนะครับจุดเข้าไปเลย จุดไปเลยนะครับจุดยาวๆ จุดยาวๆไม่ต้องซีเรียสนะจุดไปก่อน จุดให้จนกว่ากาบมะพร้าวจะติดไฟนะครับลุกแล้วเกิดควันนะความร้อนก็จะลอยขึ้นด้านบนอย่างนี้เห็นปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูควันด้านบนเห็นไหมอ่า นี่เห็นไหมออกคงออกข้างหมดนะมีออกซิเจนเข้าด้านข้างนะครับจริงๆถ้าเจาะรูด้านข้างได้เยอะกว่านี้ยิ่งดีนะครับ อ่านี่เป็นไงโอ้ดูควัน เป็นไงคน จุดไปเรื่อยๆก่อนจุดไปเรื่อยๆก่อนโอ้โหต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่ากระป๋องสมุนไพรไล่ยุงกระป๋องเนี้ยนะครับไม่มีสารเคมีเลยนะครับไม่ต้องใช้ยากันยุงเอาไว้ใช้สำหรับเข้าสวนเข้าไร่นะครับโคตรดีควันโคตรเยอะนะครับ เวลายุงเนี่ยมันมาได้กลิ่นสมุนไพรซึ่งแต่ละสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมีตะไคร้ใบมะกรูดนะแล้วก็ใบสาบเสือยุงบางชนิดเนี่ย ไม่ชอบใบมะกรูดอ่าเราก็มีใบมะกรูดยุงบางชนิดไม่ชอบ ใบสาบเสือยุงบางชนิดไม่ชอบกลิ่นตะไคร้หอมนะครับก็อาศัยสมุนไพรในสวนนั่นแหละเราปลูกไว้อยู่แล้วนะ นี่อย่างตะไคร้เนี่ยพี่เซียนเอกปลูกไว้อยู่แล้วใบมะกรูดปลูกไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใบสาบเสือเป็นต้นหญ้าที่ขึ้นเองอยู่ในสวนนะ อุ้ยร้อนร้อนนี่เป็นไงทุกคน
โอ้โห อย่างแจ๋วเลยเซียนเอก กระป๋องสมุนไพรไล่ยุงรุ่นอัปเกรด กระป๋องอย่างใหญ่เลยคราวนี้ ใช้งานได้ยาวนานขึ้นแน่ๆเลย หลังจากที่เชื้อไฟติดแล้วควันก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะคะ สามารถช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ
โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆควันโคตรเยอะเลยนี่แหละครับกระป๋องสมุนไพรไล่ยุงโคตรดีเลยเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่และสภาพแวดล้อมของสวนและบ้านเพื่อนๆได้เลยนะครับรับรองว่าปลอดสารเคมีแน่นอนนี่เลยครับเพื่อนๆถ้าควันมันน้อยนะเพื่อนๆสามารถแกว่งกระป๋องได้แบบนี้นะครับเพราะว่ากระป๋องเราเจาะรูแล้วเห็นไหมอากาศก็จะเข้าไปด้านในนะครับทำให้เชื้อฟืนเชื้อไฟนะครับติดแล้วควันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้ อ่านี่ครับไล่ยุงนะครับไล่ยุงได้เป็นอย่างดีเลยเห็นไหมยิ่งแกว่งแรงนะ นี่ควันเขาก็จะออกหรือจะเป่าก็ได้เป่าแบบนี้ แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ อ่าบางที่เราไม่ต้องการควันเยอะนะครับเราไปตั้งไว้เฉยให้กลิ่นมันลอยอ่อยๆก็ได้แต่ช่วงไหนที่ยุงเยอะนะครับเราจะเป่าเร่งควันเราก็เป่าได้ เห็นไหมยิ่งเป่าควันยิ่งออกนะแต่บางที่ไงเราต้องการแค่ให้มีกลิ่นเฉยๆเราก็ไปตั้งทิ้งไว้ได้แบบนี้เลยเห็นไหมตั้งทิ้งไว้แบบนี้ได้ครับหรือเราจะไปแขวนนะแขวนแบบนี้ก็ได้นี่ แขวนทิ้งไว้นะนี่แบบนี้ก็ได้ นี่ได้ทุกมุมของบ้านเลยนะครับเห็นไหมช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดีนี่มีสักสองสามกระป๋องนะรอบๆบริเวณสวนรับรองว่ายุงไม่มากวนใจเนี่ยเซียนเอกอยู่นะครับยุงยังไม่มีมาเลยนะครับโคตรดีนะตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันนะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ เคล็ดลับอีกหนึ่งข้อนะครับเวลาแขวนไว้แบบนี้นะหรือเวลาตั้งไว้นะครับให้หันด้านนี้นี่ด้านที่เราจุดไฟนะเข้าทางทิศทางที่ลมมานะครับอ่าถ้าลมมาทางนี้นะเราก็หันไปทางนี้เพราะลมมันลมมันมาจากด้านหลังเซียนเอกนะพอลมเข้าช่องนี้นะครับมันจะทำให้ควันนะเร่งขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับนี่มาควันจะเยอะแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเราหมุนนะเราเปลี่ยนทิศทาง นี่เราเปลี่ยนทิศทางเห็นไหมครับควันมันจะ drop drop ลงแต่ว่าเราเจาะรูไว้โดยรอบแล้วนะครับก็จะมีควันมีลมเข้ามีอากาศเข้าเล็กน้อยนะครับควันมันก็จะ ขึ้นค่อยๆนะครับอันนี้คือการหลีกควันนะเราหันทิศทางนะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือทิศทางที่เราจุดไฟนะอยู่อยู่คนละทางกับลมนะครับเห็นปะอ่ะมันจะทำให้ควันขึ้นน้อยนะครับขึ้นมาเยอะมากแต่เมื่อไรที่เราอยากได้ควันเยอะๆนะครับถ้าเราไม่อยากเป่านะจากว่าให้เราหันแบบนี้นี่นะหันทิศทางตรงนี้ สู่ช่องที่ลมมาเขาลมมาด้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะเมื่อกี้เป็นไง นี่ เห็นไหมครับอ่าพอพอลมมันมีช่องใหญ่ๆอากาศใหญ่ๆเข้านะครับมันจะทำให้เชื้อไฟ ติดไฟนะครับแล้วควันนะครับความร้อนจะขึ้นสู่ด้านบนนะครับควันก็จะ ความร้อนเนี่ยมันจะไปอบกับ พวกสมุนไพรสดๆนะครับมันจะเกิดควันขึ้นเยอะนะครับแล้วน้ำมันหอมระเหยก็จะออกมาเยอะแบบนี้นะครับอ่านี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะอ่าแต่ถ้าเรายิ่งเจาะรูนะครับเจาะรูกระป๋องเยอะๆควันมันจะจะยิ่งเยอะนะครับแต่ทำให้ เชื้อฟืนเชื้อไฟนะครับและสมุนไพรนะหมดเร็วเราเจาะแค่พอประมาณเอานะครับเราเอาไว้ใช้เทคนิคแบบนี้ในการเร่งไฟเอานะนี่เห็นไหมครับถ้าเราหันมาทางนี้นะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นช้าลงแต่เมื่อใดที่เราหันไปทางลมมานะครับตอนนี้ลมไม่มานะ อ่าเนี่ยลมมาแล้วเห็นไหม ควันมันจะขึ้นขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่านี่ นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่พอเราหันถูกช่องนะเห็นไหมควันมันจะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเร่งควันนะแล้วก็ลดควันนะครับอ่าถ้าควันเยอะนะกระป๋องตัวนี้จะใช้งานได้อ่า น้อยลงแต่ถ้าควันค่อยๆไหลกระป๋องตัวนี้จะใช้ งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ